ค่ะมีคำถามของคุณเพิ่มพูนที่อยู่ในห้องแชทนะคะ ไม่ทราบคุณเพิ่มพูนยังอยู่ไหมคะ อยากจะให้ยกมือขึ้นถาม
สะดวกคุยไหมครับ คุณเพิ่มพูนครับ จะได้ถามแล้วก็บอกอาการเพิ่มเติมได้ครับ จะได้คุยกัน
จะได้ซักถามได้ค่ะ
ถ้าถ้าสะดวกยกมือไว้ก็ได้เดี๋ยวเปิดไมค์ให้ คุณเพิ่มพูนนะครับ มีคำถามว่ามีอาการเกร็งกล้ามเนื้อต้นแขนด้านซ้าย เป็นตลอดเวลาอยากทราบ จะรักษาอย่างไรคะ เป็นเองใช่ไหมครับ คุณเพิ่มเพิ่มพูนครับ เป็นบ่อยไหมอะไรอย่างนี้คือได้ได้เปิด เปิดไมค์คุยกันได้นะครับ
จะได้ถามคำถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่เห็นเลยอะค่ะ คุณณรงค์
ไม่อยู่แล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
มองหาอยู่แต่ว่าไม่เจอ
เห็นยกมืออยู่อะค่ะผักบุ้ง
เอายกมืออยู่เหรอ
ค่ะใน
อ๋อมาแล้วค่ะ
โอเค
มาแล้วมาแล้วค่ะ
เปิดไมค์แล้วด้วย เชิญเลยครับ คุณเพิ่มพูนเล่าอาการเพิ่มเติมให้หน่อยครับ
ผ่านผ่านตรงที่ ร้านร้านเลย ร้านป่ายางของหนึ่ง
คุณเพิ่มพูน สะดวกไหมครับ คุณเพิ่มพูนครับ ยกมืออยู่แล้ว ตอนนี้ไมค์เปิดแล้วนะครับ
ไม่เปิดกล้องก็
ที่ว่าเป็นอะไรนะของ
ไม่เปิดกล้องก็เปิดไมค์แล้วก็สามารถพูดได้เลยนะคะ
ไปสมัคร ไม่รู้จัก
คุณเพิ่มพูน
ที่ที่อำเภอ
ไม่สะดวกเปิดกล้องนะคะ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ครับ
ไม่สะดวกเปิดกล้องไม่เป็นไรค่ะให้ส่งเสียงมาค่ะ
ที่เบอร์เขาอยู่
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ คือว่ามีอาการเกร็งที่ต้นแขนแบบ
ถูกแล้วแหละ
มามาช่วงช่วงเช้าหน่อยเนาะ
มาถึงสักประมาณกี่โมงมาเลย
มันแบบเป็น
เดี๋ยวหาย
เหมือนเป็นตะคริวที่ต้นแขนค่ะ
อาจจะออกไปเช้านะ เขาสองรอบจะได้สองรอบเลย
เป็นตะคริวที่ต้นแขนแล้วมันมีผลไปถึงปลายมือปลายนิ้วไหมอะคะ
แล้วก็เริ่มต้น อ๋อใช่เดี๋ยวอย่างนี้กินก่อนกินก่อน
เอ่อ
เอาเอาไปกินก่อน
ผลมันมียังไม่ถึงนะคะ เพียงแต่ว่าเราดูจากสีสีผิวที่มือเนี่ยมันจะซีดๆขาวๆอะค่ะ
ต้นแขนด้านซ้ายใช่ไหมครับ
มือซีดๆขาว
ใช่ค่ะ มันจะชาชาตลอดเวลาเลยอะค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมเอ่ย
โรคประจำตัวมัน เอ่อตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วหมอเขาเช็คมาว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดนะคะ
มีไขมันในเส้นเลือด
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนานแล้วนะคะ มาเลิกทานเนื้อสัตว์มาเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
อ๋อมาดูแลตัวเองด้วยหลักของแพทย์วิถีธรรมเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่เข้ามาในนี้ก็ไม่ได้ไปหาหมอเลยค่ะ ไม่ทานยาเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเป็นยังไงบ้าง
อาการ อาการอื่นๆดีขึ้นไหมครับแต่ก่อนกับตอนนี้
อ๋ออาการอื่นๆมันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอาการเกร็งกล้ามเนื้อนี่มันจะคอยเป็นตลอดเวลาค่ะ สักพักก็เป็นสักพักก็เป็นเหมือนมันเหมือนเป็นเหน็บชาเป็นตะคริวอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นเป็นมานานตั้งแต่ก่อนไปโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ อ๋ออาการอื่นดีขึ้นแล้วแต่ว่าอาการนี้ยังไม่หายไปเนาะยังยังยังเป็นอยู่ยังเหลืออยู่อาการเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้มีความรู้สึกว่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างอื่นนี่อย่างเวียนหัวเดินเซเซอะไรนี่มันก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ดีขึ้นนี่ดีขึ้นยังไงมั่งพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ดีขึ้นหมายความว่า ซึ่งมามันมันจะไม่ดีอย่างเดียวคือมันน้ำหนักมันลดลงเยอะมันไม่มันผอมลงมากแค่นั้นเองแต่ว่าแล้วก็มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่สองอย่างนอกนั้นก็ทุเลาลงเยอะแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเจอปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องตะคริวขาอะไรนี้ก็มันก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ
อืม เหลืออยู่อาการเดียวเนาะอาการอื่นก็ ลดลงเบาลงไปแล้วนะครับ เหลือแต่อาการปวดที่ต้นแขนซ้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือ
ๆคุณณรงค์คะ
คือคือเราก็กลัวซาตลอดนะคะแต่ว่ามันก็มันยังเป็นตลอดเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ผักบุ้งว่าไงครับ
อ่าพี่แก้วยกมือตอบแล้วค่ะ เนาะ
อ๋อพอดีซักเพิ่มเติม <laughs> อยากจะทราบรู้รู้ข้อมูลนะครับเลย
ทักเพิ่มเติมอยู่เนาะอ๋อ ค่ะ
ถามดู ขอเชิญ ใครแล้วนะ
พี่แก้วค่ะ
อ่าพี่แก้วเชิญพี่แก้วครับ
แรงมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ เจริญธรรมคุณเพิ่มพูนนะคะ โอ้อาการเดียวกันเลยอะวันนี้มีแต่คนคนเป็นโรคเดียวกันกับเราอะไขมันในเลือดสูง
เจริญธรรมค่ะ
แล้วก็ชอบมือเท้าชา แขนชา รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโรคต่างๆ เนี่ยค่ะ ลมพิษเอยไขมันในเลือดสูงภูมิแพ้ แล้วก็มือชาแล้วก็ชาทั้งตัวค่ะ แล้วก็พอมารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมเนี่ยก็ปฏิบัติยาเก้าเม็ดนะคะ แต่ไม่ทราบว่าพี่เพิ่มเพิ่มพูนได้ทำเอ่อ โยคะไหมคะกดจุดเส้นลมปราณได้ทำไหมคะ
ทำทุกวันค่ะแต่วันไหนไม่ทำก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าจะคอยเกร็ง
ก็จะมีอาการ
ค่ะจะมีอาการขึ้นแบบทันทีเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าวันไหนทำ
แต่บางวันทำแล้วมันก็ยังเป็น
อ๋อยังไม่หายค่ะใช่ไหมแล้วได้แช่มือแช่เท้าไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อแช่มือแช่เท้าทำทำแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำบ่อยเพราะว่าเวลาทำงานทำไม่ได้อะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วการแช่มือแช่เท้าเนี่ยมันเป็นการระบายพิษออกนะตามปลายมือปลายเท้าเนี่ย มันจะออกได้ดีมากเลยนะคะ ดีไม่ไม่น้อยกว่าการกดจุดเส้นลมปราณเลยเนาะแต่การกดจุดเส้นลมปราณเนี่ยค่ะมันทำให้เลือดเลือดเลือดลมมันเดินดีนะคะแล้วก็ ถ้าได้แช่มือแช่เท้าด้วยเนี่ยเป็นตัวช่วยกันเพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีทำกัวซาใช่ไหมคะทำกัวซาเนี่ยบางทีถ้ามันกัวซาแล้วมันไม่หลุดอะค่ะเราไปแช่มือแช่เท้าแล้วก็เอาน้ำที่แช่มือแช่เท้าเนี่ยค่ะมาอาบ
ใช่ค่ะ
นะคะมันก็จะระบายพิษออกทั้งตัวเลย นะคะตัวเนี้ยจริงๆแล้วบางคนบางคนคิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพนะแต่สำหรับตัวแก้วเองเนี่ยแก้วรู้สึกว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่ บ้านเราก็มีผักไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อยามีผักมีสมุนไพรอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเอาแค่สมุนไพรเนี่ยค่ะมาต้มแล้วก็มามาปรับสมดุลนะคะมาแช่มือแช่เท้าเนี่ยเป็นยาเม็ดที่เวลาทำทุกครั้งเนี่ยเอ่อมันจะทำให้หลับสบายแล้วก็อาการที่ไม่สบายต่างๆเนี่ยมันจะทุเลาได้ดี
ยังยัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
อย่าง เมื่อคืนนี้กลับมาถึงบ้านมันก็ห้าทุ่มครึ่งเนี้ยเลยมานั่งต้ม ต้มสมุนไพรมันก็ยังไงก็ใช้น้ำปัสสาวะแล้วก็แช่ด้วยน้ำอุ่นมันจะได้ใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะใช้ได้ค่ะใช้น้ำปัสสาวะก็ได้ ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเพราะเมื่อคืนทำอยู่
ค่ะถ้าเรามีเยอะๆนะคะสมมติถ้าน้ำปัสสาวะถ้าเรามีเยอะเนี่ยเอ่ออาจจะอาจจะไม่ต้องไปต้มน้ำอุ่นก็ได้ก็เอาน้ำปัสสาวะนั่นแหละค่ะที่เราเก็บเอาไว้แล้วเอาฝาปิดนะ แล้วก็เอามาแช่จากนั้นก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องจับเวลาสามนาทีพักหนึ่งนาทีสามรอบก็คือแช่ไปเลยแช่สักห้านาทีสิบนาทีสังเกตดูอาการตัวเองค่ะว่าสบายไหมทำแล้วสบายก็ทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ไม่เอาละพอแล้วเราก็ยกมือยกเท้าขึ้นมาค่ะ
ถ้าเราแช่ ถ้าเราแช่ทั้งทั้งตัวเนี่ยมัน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 ใช้ได้ไหมคะแช่แบบแช่ทั้งตัวค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ แช่ทั้งตัวก็ได้ถ้าเรามีมากขนาดนั้นน่ะถ้าเรามีน้ำปัสสาวะเยอะขนาดนั้น
อ๋อ ก็ก็ใช้ผสมน้ำเอา
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องระวังเดี๋ยวเดี๋ยวคนในครอบครัวเขาจะรังเกียจเพราะมันจะมีกลิ่นนะ
ได้ไหม อ๋อ
ค่ะ <laughs> คอยเทลงชักโครกให้ดีหรือเอาไปรดน้ำต้นไม้เนาะเอาไปรดน้ำต้นไม้ผสมน้ำเจือจางหน่อยแล้วไปรดน้ำต้นไม้โอ้ยได้คุ้มเลยค่ะประโยชน์สูงประหยัดสุดนะคะ
คนเดียว อยู่คนเดียว ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ลองทำดูนะคะแล้วก็
แต่ว่า
ปรับที่ใจ
โอกาสทำมันไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่ามันทำงานแล้วกลับมาบ้านดึกมันก็เลยโอกาสทำไม่ค่อย
เอ่อตอนเนี้ยตอนเนี้ยเรายังถือว่ายังมีโอกาสถ้าเกิดสมมติคุณเพิ่มพูนไม่สะดวกตอนตอนกลางคืนก็ตื่นเช้านิดนึงแล้วก็ทำตอนเช้าก็ได้ นะคะ ลองปรับเวลาดูนะคะ ตอนนี้เรายังมีเรี่ยวแรงทำเนาะ อย่าปล่อยให้มันมีเวลา ไอตอนที่มีเวลาตอนนั้นน่ะเราทำไม่ได้แล้ว
<laughs>
คนที่เขานอนเฉยๆเนี่ยเขามีเวลาเยอะเลย
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่อันนั้นน่ะเขาไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังแข็งแรง เรายังพอสู้มันไหว เรายังพอกู้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็ จัดสรรเวลาเอาค่ะนะคะ จัดสรรเวลาเอา อาจจะต้องกลับเร็วนิดนึง แล้วก็เพื่อจะมาดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วเรื่องถ้ากลับถึงบ้านห้าทุ่มแล้วจะนอนกี่ทุ่มแล้วคะเนี่ย
โหเมื่อคืนนี่ก็แช่มือแช่เท้ามันก็ปาไปแค่เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วก็ตอนเช้าก็มา
โอ้ต้องปรับเวลานะคะต้อง สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน เอ่อ ถึงตีสองนี่ควรจะเป็นเวลาที่เราหลับนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อธาตุไฟกำเริบ เนาะ
อ๋อ
ต้องปรับเวลาค่ะ ปรับเวลา พอปรับเวลาปั๊บเนี่ย เอ่อ ร่างกายมันจะสมดุลหมดเลยทุกอย่างนะคะ ให้ ให้เรากินอาหารให้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเรายังนอนดึก ยังนอนดึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้อยู่เนี่ย มัน มัน มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ให้ไม่มียาวิเศษตัวไหนแก้เราได้ นะคะ สี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องหลับ เพื่อว่าเอ่อ
สี่สี่
สารที่มันออกมาตอนเที่ยงคืนเนี่ย จะเป็นสาร เอ่อ เอนโดฟิน แล้วก็มันจะมีตัวที่มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยสมดุลได้ดีนะคะ เราจะหลับได้สนิทเนี่ย ตัวเนี้ยค่ะ ช่วง ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนาะ เพราะฉะนั้นปรับเวลาค่ะ ต้องปรับเวลาแล้ว แล้วเรื่องส่วนเรื่องอาหารหรือว่าเรื่อง เอ่อ ยาเก้าเม็ดอื่นๆน่ะ ดูแล้วคุณเพิ่มพูนน่ะทำได้นะคะ เราลองจัดสรรเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ เอ่อ ให้ปรับใจค่ะ ปรับใจยินดีรับกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตเรา นะคะ ตัวเนี้ยเป็นยาเม็ดเลิศที่สุด นะคะ ปรับใจ เรื่องวิบาก ใช้วิบากด้วยใจเป็นสุขนะคะ ค่ะ
<laughs> เนี่ยเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามไม่คิดอะไรมากแต่ว่าอยากพูดคุยอยากถามว่าที่ตัวเองคิดเนี่ยเออถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเนาะ ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs>
เนาะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะปรับเวลาเนาะ คิดว่าเรื่องปรับเวลาเนี่ยสำคัญที่สุดของ ของตอนนี้ของคุณเพิ่มพูนเนาะ เพราะมันเป็นประเด็นว่าถ้าเรากลับบ้านดึกแล้วเรากว่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งมานั่งแช่มือแช่เท้ามันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ค่ะ
มันเป็นเวลาที่เราจะต้องพักผ่อนนอนหลับแล้ว ต้องหลับให้สนิท
ใช่มันมันมันต้องหาหางานใหม่
ถ้า ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนแค่พวกเนี้ย
<laughs> แต่มันยังหาไม่ได้
หรอ ก็ลองดู ลอง ลองจัดสรรดูค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่แก้วครับ
ค่ะ
คุณเพิ่มพูนพอจะได้คำตอบนะครับ
ค่ะ
พอได้ค่ะมันต้องดูแลตัวเองให้เยอะค่ะ
ครับเมื่อกี้เออ
<laughs> ค่ะ
เหมือนกับว่าอาการต่างๆก็ดีขึ้นมาทุกอย่างแล้วเนาะเหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้วนะคุณคุณเพิ่มพูนนะจากที่ว่าเราได้มาปฏิบัติแนวทางเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้ยินว่าผอม อะไรนะผอมเกินเหรอครับ
ค่ะคือคือไม่เข้าใจตัวเองกับทานข้าวก็เก่งนะคะก็ ก็ทานก็มาประมาณสองจานได้สองชาม แต่แต่ว่ามันก็หายไปไหนหมดไม่รู้มันผอมลงทุกวันทุกวัน แต่กำลังมันก็มีนะคะมันก็โอเคไปทำงานอะไรได้แต่มันผอมมากคือ
เออ
มัน ไม่เข้าใจว่ามันหายไปไหน <laughs> หรือว่าเรากินไม่สมดุลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกข์ใจไหมครับผอม
อ๋อไม่ไม่ไม่ทุกข์ใจค่ะเพียงแต่ว่าถ้าคนทักมานิดนึงก็จะแวบๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
<laughs> คนมันทักเยอะ
ครับ
<laughs> เพราะเมื่อก่อนมันก็
แต่เราเราเรา เราดูตัวเราแล้วมันสบายสบายขึ้นเนาะเบากายเบาใจขึ้นเนาะ
ค่ะมันก็อย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันมันมันบางทีมันเป็นกระดูกเกิน เวลานั่งนานๆก็ปวดก้นกบเงี้ย <laughs> ไปนั่งทับอะไรนานๆก็ปวดก้นกบ
อ๋อ อยากจะอ้วนขึ้นเนาะแต่
กระทงกระแทกทีก็เจ็บ ก็ต้องค่ะก็
อยากเพิ่ม อยากให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ทราบว่าต้อง กินตัวไหนเพราะว่าถ้ากินผักมันคงไม่อ้วนมั้งคะ ต้องกินแป้งหรือเปล่าคะ
อยากให้มันมันมันอ่าอ้วนขึ้นว่าเนอะเนาะ จะต้องกินตัวไหนพี่น้อง
ว่ามีเนื้อมีหนังหน่อยมีรองรับกระดูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่นี่มันมีกระดูกไปโดนนั่งทับอะไรก็โอ๊ยปวดไปหมด
อ๋อ ก็มีพี่น้องจะเสริมไหมครับตรงนี้
<laughs>
<laughs> พี่แก้วจะเสริมให้สักหน่อยได้ไหม ที่ว่าอ้วนผอมนี่ครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอยากจะอ้วนกว่านี้
ก็ แก้วก็ผอมเหมือนกันค่ะแต่ผอมแล้วแข็งแรงเอาไหมอ่ะกับอ้วนแล้วไม่แข็งไม่แข็งแรงเรื่องอะไรคะคุณเพิ่มพูน
มันมัน ไม่ไม่ถึงต้องอ้วนขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันโอ้โหซี่โครงกี่ซี่กี่ซี่นับได้หมดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> เอ๊ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ตัวเองนี่แบบมานั่งนับได้เป็นแถวนะ
ก็ ไม่เป็นไรค่ะวางใจเดี๋ยวเดี๋ยวปรับไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันจะสมดุลเองนะคะแต่ขอให้ให้เราสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขอันนี้
ค่ะ
นี่ครบแล้วนะคะเรื่องผอมเรื่องอ้วนช่างมันเถอะมันจะดูดีดูไม่ดีไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่สำคัญที่ตัวเราเนาะทำใจให้ผาสุกเบิกบานค่ะตรงนี้น่าจะหมดเวลาแล้วค่ะคุณณรงค์ค่ะ
ค่ะ จ้า จ้า จ้า
อ๋อ เวลาหมดแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณเพิ่มพูนครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
วันหลังเข้ามาถามได้อีกนะครับ
ค่ะ